สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของเรื่องเล่าลี้ลับ สยองขวัญ และเรื่องผีแบบไทยๆ ที่มีทั้งกลิ่นอายของตำนาน วัฒนธรรม และความเชื่อ วันนี้ผมวายุและเพื่อนคู่หูของผม
พัทราเองค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าและพูดคุยกันอย่างสนุกสนุกถึงนิยายผีที่โคตรหลอน โคตรเข้มข้น ที่ชื่อว่ามนต์เงา บอกเลยว่าแค่ชื่อก็ขนลุกแล้วอะ
ใช่ครับ มนต์เงาเป็นเรื่องราวที่พูดถึงแหวนวงหนึ่ง ใช่ครับ แหวนไม่ใช่แค่แหวนธรรมดา แต่เป็นแหวนเหล็กดำโบราณจากฝั่งเขมร ที่ผูกคำสาปเอาไว้ด้วยวิญญาณเด็กหญิง ผู้ถูกใช้ในพิธีกรรม และเมื่อแหวนนี้ไปอยู่กับใคร ชีวิตของคนนั้นจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป
ยิ่งไปกว่านั้นค่ะพี่วายุ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกทั่วๆไป แต่มันแฝงความเป็นดราม่าจิตวิทยาเข้ามาด้วย ตัวละครแต่ละคนไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเลวร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนมีเหตุผล มีอดีต มีบาดแผล ซึ่งพอเอาทุกมุมมองมาปะทะกันแล้ว เราจะเห็นเลยว่าความน่ากลัวมันไม่ใช่แค่ผี แต่มันคือเงาในจิตใจของคนด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ เรื่องนี้มีตัวละครหลักๆ อย่าง เปรม ชายหนุ่มที่ชีวิตกำลังพังพินาศและไปพบแหวนโดยบังเอิญ ครูทิพย์หญิงชราผู้มีอดีตเกี่ยวพันกับพิธีกรรม และนิดา หลานสาวของหมอผีเขมรที่ตายไปนานแล้ว และทุกคนก็ถูกดึงเข้าหากันด้วยแหวนวงเดียว
แล้วถ้าใครกำลังนึกว่า โอ๊ย ผีเด็กๆคงไม่น่ากลัว ขอบอกเลยว่าคุณคิดผิด ผีเด็กในเรื่องนี้คือผีที่ผูกวิญญาณไว้กับของ คือไม่ได้มาแค่หลอก แต่มาเอาคืน แล้วน้องก็ไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจนะคะ แต่ร้องเพราะกำลังกลับมา พร้อมกับแค้นที่สั่งสมมานาน
<laughs> พูดแล้วขนลุกเลยครับ แล้วสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ การเล่าแบบหลายมุมมอง ไม่ใช่แค่เราตามตัวเอกตัวเดียว แต่เราได้เห็นมุมของครูทิพย์ที่แบกความผิดบาปไว้กับเกือบทั้งชีวิต เห็นนิดาที่เริ่มต้นแค่จะมาจัดการมรดกยาย แต่กลับกลายเป็นผู้สืบทอดสายเลือดต้องแบกรับคำสาปต่ออีกคน
ใช่ค่ะ แล้วพอเรื่องเดินไปเรื่อยๆ คนฟังจะเริ่มตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วใครกันแน่ที่เลว เจีย หมอผีเขมรที่ฆ่าลูกตัวเองเพราะพิธี หรือครูทิพย์ที่หักหลังเพื่อนต่างแดน หรือสุดท้ายแล้ว ทุกคนก็แค่คนธรรมดาที่เลือกผิดในเวลาผิด
แล้วที่ผมชอบมากๆเลยคือ ความเป็นไทยที่ผสมกับเขมรในเรื่องนี้ มันไม่ได้มีแต่กลิ่นอายวัฒนธรรม แต่ยังสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างชาติพันธุ์ การอยู่ร่วมกัน ความกลัวที่คนไทยมีต่อของเขมร แต่ก็ยังลอบใช้มันอยู่ลึกๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็เอาประเด็นนั้นมาขยี้แบบไม่ไว้หน้าเลยครับ
อ๋อย ถูกใจมาก ๆ เลยค่ะ อีกอย่างคือจังหวะการเล่าเรื่องคือดีมาก ไม่ยืดไม่วกวนไม่งง อ่านแล้วติดจนวางไม่ลง ทุกตอนจะมีจุดพีคมีจุดที่ทำให้เราอึ้ง แล้วก็มีจุดที่แบบ อืมเราจะทำยังไงถ้าเราเป็นตัวละครนั้น
จริงเลยครับ โดยเฉพาะตอนที่เปรมเริ่มเปลี่ยนไป มันไม่ได้แค่โดนผีสิง แต่คือเขาค่อยๆ เปลี่ยนกลายเป็นสิ่งที่เขาเกลียด คือเริ่มใช้อำนาจของแหวน ก้าวล้ำจากการเอาตัวรอดไปสู่การควบคุมคนอื่น มันสะท้อนความจริงในสังคมได้น่ากลัวมากครับ
หรือแม้แต่ตอนท้ายที่เราไม่รู้ว่า ใครเป็นเหยื่อ ใครเป็นผู้กระทำแล้ว คือความดีความชั่วมันพล่าเลือนมาก แล้วแหวนในเหลืองนี้ก็กลายเป็นเหมือนสิ่งทดลอง ที่เอาไว้วัดจิตใจคน ถ้าใจเรายังมืดเมื่อไหร่ มันก็จะยังอยู่กับเรา ไม่ไปไหนเลยค่ะ
และที่สุดเลยคือตอนจบครับ มันไม่ใช่ตอนจบแบบคลายปมทุกอย่าง หรือวิญญาณไปเกิด แต่เป็นตอนจบที่ทิ้งของไว้ในมือคนรุ่นใหม่ เป็นการย้ำว่าเรื่องราวแบบนี้มันยังไม่จบ และจะไม่มีวันจบ ตราบใดที่มนุษย์ยังมีความโลภ ความกลัว และอยากได้พลังที่เกินตัว
แล้วอย่างที่เราเห็นในเรื่องเลยนะคะ ว่าแม้เปรมจะพยายามจะสู้กับคำสาปในท้ายที่สุด แต่เขาก็หนีไม่พ้นอยู่ดี เพราะเขาเลือกเดินเข้าหามันตั้งแต่แรก นั่นแหละค่ะ มันเลยน่ากลัวตรงที่ บางครั้งแค่เลือกผิดครั้งเดียว ก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต
ผมชอบมุมของนิดามากนะครับ เธอเหมือนคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ แต่พอค้นไปเรื่อยๆ ก็พบว่าตัวเองอยู่ในใจกลางของเรื่องโดยที่ไม่รู้ตัว เธอไม่ได้เลือกเองที่จะมีสายเลือดนั้น แต่สุดท้ายเธอต้องเป็นคนตัดสินว่าจะจบเรื่องนี้อย่างไร
มันคือบททดสอบของคนรุ่นใหม่แบบเป๊ะๆเลยค่ะ ว่าเราจะสืบทอดสิ่งที่ผิดมาจากรุ่นก่อน หรือเราจะหยุดมันไว้ที่เรา นี่แหละที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ได้แค่หลอน แต่มันสะท้อนอะไรบางอย่างในชีวิตจริงของคนไทยด้วยค่ะ
จริงครับ แล้วฉากที่ชอบมากผมยกให้ตอนที่นิดาเปิดกล่องแล้วพบว่าแหวนกลับมาอีกครั้ง มันคือคำถามที่ยังค้างคาว่า แล้วจะมีใครเป็นคนต่อไปไหม หรือมันจะจบที่เธอจริง
เออ ใช่เลย แล้วที่ขนลุกกว่านั้นคือไม่มีเสียงอะไรเลย มีแต่กระซิบแผ่วๆว่าข้ายังอยู่ โอ้โห บอกเลยว่าผีไม่ต้องโผล่ แค่คำพูดนี้คำเดียวก็คือนอนไม่หลับแล้ว
ๆ ใช่ครับ แล้วใครที่ชอบงานแนว ค่อยๆ หลอก ค่อยๆ คลุมบรรยากาศให้แน่น บีบอารมณ์ให้รู้สึกกลัวแบบไม่ต้องพึ่ง jump scare เรื่องนี้คือใช่เลยครับ เป็นแนวสยองแบบไทยแท้ ที่ไม่จำเป็นต้องมีเลือด แต่หลอนทะลุจอ
บอกเลยว่าเป็นนิยายที่สามารถทำเป็นภาพยนตร์หรือซีรีส์ได้สบายๆเลยค่ะ มีทั้งดราม่า ความลับ ปมอดีต แล้วก็สยองแบบถึงใจ ถ้าใครอยากเห็นผีแบบมีมิติ และสะท้อนสังคมไทย ต้องเรื่องนี้เลยค่ะ มนต์เงา
แล้วถ้าใครยังไม่เคยอ่านยังไม่เคยฟัง อยากรู้ว่าเรื่องเต็มจะจบยังไง ไปติดตามได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับ
และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบพวกเราสองคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนของเรื่องผีลี้ลับจากทั่วไทย
ขอบคุณที่ติดตามเรามาจนจบครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าที่หลอนยิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับ
เพราะทุกเสียงที่คุณได้ยินอาจไม่ใช่เสียงจากคนเป็น แต่คือเสียงกระซิบของวิญญาณ สวัสดีค่ะ